สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับ วันนี้อยู่ผม King on Lion นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาตี ป้อมนะครับ หรือตีเมืองนะครับ แบบวิธีง่ายๆครับ ใครก็ทำได้ครับ ไปดูนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะให้ทุกคนไปตีป้อมนี้ ผมไปดูวิธีของฝรั่งมา ป้อมนี้ฝรั่งเศสเข้าไปครับ รอกัน ผมตัดไปตอนที่ ผมจะสอนเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะ เริ่มตีป้อมได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ตีป้อมครับ รอจนกว่ามันจะเต็มนะครับ รอไปครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันใกล้จะเต็มนะครับ ใกล้จะเสร็จแผนแล้วนะครับ รอก่อนนะครับ เมื่อเต็มอย่างนี้นะครับอย่าเพิ่งกดตีนะครับ ให้เราย้ายเมืองครับ ย้ายเมืองมานี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามันออกจากป้อมนะครับ โอเคครับ แล้วก็ กลับไปเมืองเดิมครับ แค่นี้ครับ มันก็จะตีได้เลยนะครับ ผมเข้าไปตีเองเลยนะครับ เพราะว่า ศัตรูเรากับฝั่งเรานี่ แต่ว่าทำนี่น่าจะพอกันครับ ถ้าให้ตีออโต้น่าจะแพ้ครับ โอเคนะครับ ก็ได้เข้ามาสู่การรบอีกแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าทัพเขาน้อยกว่านี้แล้วก็จะตีออโต้แบบรวดเร็วครับ ตีไปครับ นี่ครับเป็นผมไปจำวิธีของฝรั่งมาครับ ใครก็ทำได้ครับ คุณจะเวลเริ่มต้นแค่คุณมี กองทัพที่มากกว่าป้อมนั้นคุณก็ทำได้ครับ ไม่ยากครับ แต่ถ้าเขานะแต่ปราสาทนี้เป็นปราสาทใหญ่ครับ มี แต่ว่าเขาเรียกอะไรอะ ไอ้ที่ยิงดินอะที่ยิงหินอะ ต้องพยายามอย่าให้โดนเรานะครับไม่งั้นเราจะตาย พยายามเดินหลบๆไว้ เพราะบอทมันชอบจะล็อกหัวหน้า คือเรานั่นแหละ มันมีหม้อน้ำด้วย เออเป็นเลย ผมขออนุญาตถอยนะครับ เพราะว่า ผมแค่สาธิตให้ทุกคนได้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปทำป้อมเล็กดีกว่าครับเพราะว่าป้อมนี้มันป้อมใหญ่เกินครับเราอาจจะสู้ไม่ได้ครับ ครับแล้วก็ไม่ได้เยอะกว่าเขาด้วย ตรงนี้ก็ร้อนเงินอยู่ด้วยประเด็น นะครับ บุกเลยลูกน้อง จริงๆเมื่อกี้ใครจะเอานำไปใช้ก็ได้ครับมันใช้ได้แน่นอนครับถ้าคุณเยอะกว่าป้อมนั้นครับเมื่อกี้ คือทัพผมเนี่ยพอๆกับป้อมนั้นนะครับแล้วเขาเป็นป้อมใหญ่ครับมันมีอาวุธหลากหลายครับ สู้ไม่ได้ครับ ถ้าไม่ถอยนี่อาจจะแพ้ได้ ครับนี่ก็ทัพใหญ่นะเนี่ยมีแต่ทหารมาอาจจะแพ้ได้เหมือนเดิม เรียบร้อยไม่แตก ตายได้ตายได้เนี่ย โอเค คือผมไม่มี skill คุมมาครับมันก็จะคุมยากหน่อย เรียบร้อยครับ ได้มาแล้ว1 kill โดนมา ตัวนี้โอ้ย ที่กากใช่ไหม หันช้ามากเลยจอ เรียบร้อย เลยหันตกม้า โอ้ยเพื่อน ไม่ตายผิดจัด ว่าเราเปลี่ยนอาวุธดีกว่านี่ จริงๆผมเล่นหน้าไม้นะ แตก เรียบร้อย จอหันช้ามาก เฮ้ยกดผิด ผมจะอัพไปทางด้านการรบนะครับเพราะว่าพอเริ่มมีกองทัพพอเริ่มมีอะไรเราก็จะเน้นไปการตีป้อมเท่านั้นแหละ แบบ เป็นแนวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูค่าหรือการตั้งค่าหรือการอัพของผมนะครับ เพื่อควรจะนำไปอัพตามนะครับ เลือดผม55นะครับ ตามนี้ครับ ผมเล่นในระดับมีเดียมครับ หรือใครที่เล่นในระดับง่ายๆก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยพัฒนา ได้ เฮ้ยได้เฉลยเยอะจัด ใครจะอันนี้ผมเผื่อคนไม่รู้นะครับ ข้างบนนี่คือปล่อยเฉลยนะครับข้างล่างคือเอาเฉลยเข้าทัพครับ ส่วนข้างล่างสุดนี่คือขายเฉลยครับ แต่ผมไม่ชอบขายเฉลยหรือปล่อยเฉลยครับผมชอบเอาเข้าทัพตัวเองครับ เฉลยที่เราจับได้นี่จะเป็นเฉลยที่เก่งนะ บางส่วนเฉลยไม่เก่งคุณจะขายก็ได้ครับ เป็นเกาะ สักหน่อย เปลี่ยนมาครับ ไม้ผมยังไม่ได้ซื้อเลย ตบเอาอย่างเดียว โอเค ขายนะครับได้มา120,000จัดว่าดี โอเคนะครับผม ได้ป้อมที่จะทำการฝึกสอนอีกไหมนะครับ คือผมได้ประกาศยุทธศึกสงครามกับ ไอ้เนี่ยประเทศเนี่ย ข้างๆเนี่ย เพราะว่าผมเกณฑ์ทหารไปนะครับผมมีแต่ศัตรูรายล้อมเมืองไง เลยต้องประกาศสงบศึกสักหนึ่งเมืองแล้วก็ มาตีอีกหนึ่งเมืองผม จะตีเมืองฝรั่งเศสครับ ไปแล้วกดไปเลยลำดับแรก ที่ตอนนี้ผมให้ แล้วว่าแม่ทัพผมเนี่ยมายึดไว้ละ โอ้โห พี่แฟน แม่ทัพมันใจร้อนเกิน มาครับมาครับ ผิดแผนไปหน่อยครับ ส่งแม่ทัพไปตายชัดๆเลยเนี่ย ทำไม ลงมาเนี่ย มาแล้วมาแล้ว นี่ครับ ทำการยึดต่อครับ ยึดต่อจากไหมครับเมื่อกี้นะครับ ทำผมผิดแผนไปหมดเลย รอแล้วครับรอแล้วครับ รอสักครู่ครับ คือที่ผม อยู่สงครามกับไอ้ประเทศข้างๆเนี่ยที่เป็นสีชมพูอ่อนอ่ะ เนื่องจากมัน ทัพมันเยอะมันชอบระดมทัพเยอะไงผมก็เลยต้องยอมไปก่อนแล้วค่อยเรามาตีเอาทัพนี้ให้ใหญ่แล้วค่อยกลับไปเอาคืนครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้แล้วครับ มาดูเลยวิธีของผมในการยึดเมืองช่วงต้นเกมเป็นไง เขาอาจจะใช้แบบทัพเยอะๆลุมยึดใช่ไหมของผมนี่ไม่ใช่ครับ นี่รอดมา เอาให้ได้เยอะที่สุด มาแล้ว ครับ กลับมาเมืองเดิมครับ เข้าตีแล้วครับ แค่นี้ครับเรียบร้อย ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรยากครับ เห็นไหม ใครอยากจะนำไปใช้นี่ใช้ได้ครับได้ผล 100% แน่นอนครับ ขอแค่ทัพคุณเยอะกว่าป้อมนั้นนะครับ รับรองครับยังไงก็ได้ป้อมมาเป็นของตัวเองแล้วสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ได้แน่นอนครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ